ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ วันนี้แม่อองก็จะทำ แกงผักหวานใส่ปลาเผานะคะปลาเผา พอดีได้พ่อบ้านไปเจอผักหวานนะคะผักหวานชาวบ้านเขาเอามาขายโอ้โหยอดงามเลยค่ะ นี่แม่ออนก็ว่าจะเผาปลาแล้วก็ย่างเอ่อเผาปลาแล้วก็แกงเนาะ อ่าถ้าเพื่อนๆมีปลาย่างแห้งแบบปลาขาวปลาอะไรก็แกงได้นะคะพอดีแม่อองมีปลา ปลาปลาช่อนนานะคะ แล้วก็มีผักหวานนี่นะคะแม่อองก็จะ อ่าขอเด็ดผักหวานก่อนนะคะผักหวานไปเรื่อยๆแล้วก็ ในระหว่างเผาปลาเนาะก็เด็ดผักหวาน นี่นะคะแม่อองก็เผาปลา อ่านี่เดี๋ยวเราก็จะ เผาปลาเสร็จแล้วก็จะไป ล้างผักหวานนะคะล้างผักหวาน ผักหวานมาล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆคะทำไม่ยากนะคะ อ่าใครๆก็ทำกินได้เนาะทำแบบง่ายๆนะคะทำแบบง่ายๆครัวของเรา นี่แม่อองก็ ล้างผักหวานให้สะอาด อ่าล้างผักหวานเสร็จแล้วเราก็ต้อง อ่าใส่ตะกร้าห่างๆนะคะให้เขาน้ำเขาสะเด็ดน้ำเนาะ ให้เขาสะเด็ดน้ำอ๋อ ทีนี้แม่อองก็จะล้างเห็ดเนาะ ล้างผักหวานแล้วก็ล้างเห็ด อ่า อ่าซื้อรถกับข้าวเนาะเห็ดเนาะ เห็ด อ่าเห็ดนี้เขาจะเรียกเห็ด เห็ดขาวเนาะเห็ด เห็ดออริกิขาวน้อยๆนี่นี่นี่ แม่อองก็จำชื่อไม่ได้เรียกแต่เห็ดออริกิเนาะ แล้วก็ ตัด ตูดเขาออกไปเนาะเพราะว่าจะสะอาดเหลือแต่ดอกเขา เห็ดนี่ก็อร่อยนะคะแกงใส่ผักหวานนี่หอมอร่อย ถ้าเราแกงเห็ดสามอย่างยิ่งดีนะคะเห็ดสามอย่างนี้ก็จะเป็นยา อ่าแม่อองเคยแกงใส่หน่อไม้ไปครั้งหนึ่งแล้วที่ว่าเห็ดสามอย่างอะเนาะ ใส่หน่อไม้อะก็จะอร่อยมากเลย ใส่ผักหวานก็อร่อยถ้ามีไข่มดแดงเนาะ หลังแม่อองจะหาซื้อไข่มดแดงชาวบ้านมาขายก็แพงอยู่นะ อ่าขีดหนึ่งก็ห้าสิบบาทขีดหนึ่งมดแดงนะคะ นี่ค่ะล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล้าง ใบนางรัก ใบนางรักหรือว่าผักอีตูนี่นะคะ คนอีสานเรียกผักอีตูเนาะแล้วก็ล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็ไปใส่กระจาดไว้ถ้วยไว้ พอล้างเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นน้ำค่ะ ขึ้นน้ำ แล้วก็จะนำข่าตะไคร้ไม่ใช่ข่าค่ะ ตะไคร้หอมแดง กระเทียมมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาด ทุกอย่างต้องล้างหมดนะคะเพื่อนๆให้สะอาดปลอดภัยนะคะ สะอาดปลอดภัย ความประจำของแม่อองเลยสะอาดปลอดภัยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็จะนำไป โขลกนะคะ หั่นโขลกค่ะ นี่ครัวแม่อองวันนี้ทำสะอาดสะอ้าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ
วันนี้แม่อองจะพามาแกงเลียงนะ
แม่อองก็สวัสดี
แกงเลียง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนเนาะ แกงเลียงอะไรแกงเลียงผักหวานค่ะ ผักหวานใส่ปลาช่อนนะคะ พอดีเอ่อ พ่อบ้านแม่อองไปเจอคนชาวบ้านเขาเก็บผักหวานมาขายเนาะ ก็ได้มาสองกำนะคะ ได้มาสองกำแม่แม่อองก็เลย ไปซื้อปลาช่อนเข้ามา ปลาปลาช่อนเอามาเผาเอา เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงอุปกรณ์ของเรามีอะไรมั่งเดี๋ยวแม่อองส่งให้ดู ค่ะเรามาดูเครื่องปรุงกันหน่อยนะคะเครื่องปรุงก็มี อันนี้ก็เป็น ตะไคร้สองหัว หอมแดงแม่อองใช้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเก้าหัวนะคะแล้วก็ กระเทียมเจ็ดกีบ กระชายเจ็ดหัวแล้วก็พริกแห้งนะคะ เครื่องเครื่องปรุงนะคะแล้วก็มีกะปิค่ะ กะปิอย่างดีนะคะเพื่อนๆกะปิอย่างดีค่ะ เดี๋ยวแม่อองจะแกงให้หอมอร่อยเลยวันนี้แล้วก็ปลาช่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่อองจะขอ เอ่อ ทำเครื่องแกงก่อนนะคะทำเครื่องแกงก่อน ตะไคร้ใส่หมดเลยนะคะ
นี่เราก็จะหั่นตะไคร้ใส่เลยนะคะ ตะไคร้สองหัวแล้วก็ใช้หมดเลยนะคะตะไคร้สองหัว ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมที่เราเตรียมไว้เราก็หั่นใส่หมด เลย ถ้าเพื่อนๆชอบกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะแม่อองไม่กินเผ็ดนะคะไม่กินเผ็ดอ่าเพราะว่า แต่ก่อนนี้ชอบมากเลยนะเผ็ดเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันเลยตอนนี้ มาแก่แล้วไม่ไม่ค่อยกินเนาะ สี่สิบห้าสิบนี่ก็เริ่มไม่กินแล้วพริก กินนิดหน่อยแต่ไม่เผ็ดส้มตำก็ห้าหกเม็ดแต่ก่อนนี่ ยี่สิบเม็ดยังไม่ไม่เผ็ดเลยนะคะ อันนี้แม่อองก็ จัดจัดจัดแล้วจะ หั่นให้ท่านผู้ชมดูก็ จัดไปจัดมา
สูตรนี้แม่อองไม่ไม่ใส่ข่านะคะไม่ใส่ข่า
หั่นใส่เลย ไอ้
แกงเลียงสูตรนี้ไม่ใส่ข่า
กระชาย หอมแดง
จะใช้กระชายแทนนะคะ
โขลกรวมกันเลย นะคะ ทุกอย่างมันไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าคนเราชอบเนาะ ชอบกินอะไรก็ทำอันนั้น แล้วแม่อองชอบทำอาหารกินเองไม่แกงถุงไม่ค่อยอร่อยนะคะ ถึงเขาจะทำอร่อยแต่เราซื้อมามันก็กินทีเดียวใช่ไหมคะ นี้เราทำเราก็ได้กินนานหลายครั้ง เราก็กินเช้ากินเย็นอุ่นกินมันก็เรื่องของเรา เพราะว่าเราชอบกินแกงอย่างนี้นะคะ น้ำพริกก็เหมือนกันแม่อองก็ชอบทำใส่ตู้เย็นไว้เยอะๆ
เดี๋ยวแม่อองขอโขลกพริกแกงก่อนให้
แล้วก็
เสร็จก่อนถึงจะ
จะกินตอนไหนก็เอาขึ้นมากินได้
ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
น้ำพริกกะปิ พริกปลาทู พริกปลาย่าง ตาม ตามใจเราเนาะ ทำอาหารกินเองยุคนี้มันก็ประหยัดนะคะ ทำอาหารกินเองยุคนี้ก็ประหยัด นี่แม่อองก็ ส่วนมากจะทำแล้วก็จะสอนลูกว่าอย่าไปซื้อกินให้มันฟุ่มเฟือยเนาะ เราทำกินของเราเอง มันก็ประหยัดไป
ใส่เกลือลงไปด้วยด้วยด้วยนะคะพริกแกงเวลาโขลกนะคะใส่ลงไปเลยเกลือเม็ดค่ะ
เราซื้อมา ร้อยกว่าบาทเราก็ได้กินหลายครั้ง นี่แม่อองใส่เกลือนะคะ
เกลือสมุทรนะคะ
ใส่เกลือลงไปแล้วก็โขลก เกลือสินเธานะเพื่อนๆ เกลือสินเธา
โอ้เดี๋ยวแม่อองขอโขลกให้
ใส่ลงไปแล้วก็โขลกแล้วแม่อองก็โขลกให้ละเอียดก่อนนั่นแหละโขลกให้ละเอียดก็ใส่กะปิลงไปนะคะ
ละเอียดก่อนค่อยชมนะ ทีนี้เราจะเติมกะปิไปเลยนะเพื่อนๆพอเราโขลกได้ปั๊บนึงเราก็เติมกะปิ
ช้อนครึ่ง ถ้าช้อนเดียวก็มันไม่ค่อยนัวนะ ไม่ค่อยนัวแม่อองว่าช้อนครึ่ง สูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนสูตรนี้ใส่กะปินะคะ
แกงเลียงนี่ต้องใส่กะปิ ช้อนครึ่งนะคะช้อนเดียวนี่จะไม่ค่อยอร่อยช้อนครึ่งนะ
สูตรนี้ใส่กะปิ แต่แม่อองเอ่อไม่ชอบพริกไทย ถ้าเพื่อนๆชอบพริกไทยก็ใส่ได้ค่ะ แกงเลียงแม่อองไม่ใส่พริกไทย จริงๆแล้วเขาใส่กัน แต่แม่อองไม่ชอบพริกไทยนะคะ อ่า คือชอบเป็นบางอย่าง แต่ถ้าใส่แกงเลียงแม่อองไม่ใส่ค่ะ แม่อองชอบผักอีตูเนาะ
ตอนนี้เราก็จะมาแกะปลากันนะคะ
หรือใบนางรัก นี่แม่อองก็แกะปลาก่อน
แกะเอาแต่เนื้อปลานะคะเพื่อนระวังก้างนะคะ
แกะปลาออกระวังก้างนะคะ ก้างเขาจะเยอะมากเลยแม่อองก็แกะปลาไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาก้างออกดีๆนะคะ เดี๋ยวคนแก่คน ตาไม่ดีมองไม่เห็นนะคะ เราต้องทำให้ ปลอดภัยนะคะ เอาก้างออก ก้างเขาจะอยู่แถวกลางๆนะเพื่อน แถวกลางๆตรงท้องเขาอะ จะเป็นแถวแทรกอยู่กับเนื้อปลาแล้วก็ดึงออก
ก้างเขาจะอยู่ระหว่างนี้นะคะเนี่ยก้างเนี่ยเยอะเลยต้องเอาออกนะคะเพื่อน
นะคะ เห็นไหมคะแม่อองบอก ก้างอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าไม่เอาออกก็กินไปติดคอแน่นะคะ
นะคะ
ต้องเอาออกดีๆนะคะก้างของเขาเยอะ
หอมค่ะ ปลาเนี่ยถ้าเอาไปเผาอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอามา
มันเป็นชิ้นๆ
ฉีกเป็นชิ้นๆ กินข้าวอร่อยนะคะแกงเลียงเขาจะไม่มันนะ
ก้างเล็กก้างน้อยก็เอาออกไปเลย เราไม่เอาก้างนะคะ
แล้วก็จะไม่มีคอเลสเตอรอลสูงเนาะเป็นผักเนาะ กินหมูกินเนื้อมากก็ไม่ดี เพราะว่าเราสูงวัยแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ กินอย่างนี้อร่อยมากเลย แกงเลียงเลียงนี่ แกงเลียงกุ้งก็ดีนะคะ
เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว
กุ้งก็ได้ปลาก็ได้ แล้วแต่เพื่อนชอบมีอะไรก็ใช้อันนั้นสะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นนะคะ
ปลาขมิบบอกโอ้มีไข่ด้วยเพื่อน
กุ้งก็ได้ปลาก็ได้ แต่ถ้าเพื่อน
มีไข่ด้วยปลา
เพื่อนๆทางบ้านชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยค่ะ ไม่ได้ห้ามไม่สูตรตายตัวนะคะ
มีไข่ด้วยนะคะ
เพราะว่า อ่า คนที่เขาชอบพริกไทยก็มีแต่แม่อองส่วนตัวไม่ชอบ ว่าเขาเวลากินมันจะฉุนไปเนาะ ถ้าใส่ต้มจืดก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวอองขอทำให้เสร็จก่อนนะ
ถ้าแม่อองก็แกะแกะแกะปลาให้เสร็จค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะปลาแล้วก็เสร็จแล้วเราจะแกงกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะแกงกันเลย ต้มน้ำแม่อองต้มน้ำ ต้มน้ำเดือดก็จะใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไป อันนี้แม่อองใส่ปลาไอ้
แม่กินคำเดียว
ใส่พริกแกงลงไปแล้วเดี๋ยว
ไว้ไว้หนึ่ง
น้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ นั่นใส่ปลาเลยนะคะ
พอพอเออนั่นแหละ ใส่สองอันเลย
ต้องใส่ปลาก่อนนะคะ
อย่าพึ่ง
เอาปลาลงไปต้มให้น้ำเขาหวานก่อนแล้วเราถึงจะใส่
หก ใส่น้ำก่อนวาง โอ้ยังไม่ใส่น้ำ
ผักนะคะ
โอ้ชนเลย เดี๋ยวไม่อร่อยนะหนูชงอะ
ชูรสหน่อยนึง น้ำตาลทรายด้วยนะคะ น้ำตาลทรายก็ไม่ต้องใส่มาก ถ้าชอบหวานก็ใส่มากได้ แต่เราใส่สัก ครึ่งช้อนแล้วก็ผงรสดีใส่ลงไป ผงรสดีก็ทำให้นัวค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ผงใบบุญแม่ออง พูดผิด ผงใบบุญนะคะ นี่ใส่ไป
มาสะบัดตัว
ใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ
ปัด ตัว
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ชิมรสค่ะ ชิมว่าอร่อยไหม อ่า แม่อองชิมสองครั้งว่าไม่อร่อย อ่ะ เป็นยังไงคะ
ล้างมือไปหน่อยก๊อกน้ำ
อร่อยแล้ว ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แม่อองเขียนไว้น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
ข้างเดียว
นิดเดียวค่ะเดี๋ยวหวานค่ะ
ข้างเดียว มันหมาข้อแตกกันอยู่แถวนึง
เสร็จแล้วใส่เห็ดเลยนะคะเพื่อน
โอเคหัวรูด
ใส่เห็ดเลยค่ะ
แรกว่า
ใส่เห็ดแล้วก็ตามด้วยผักหวานค่ะ หวานนะคะ คนค่ะ โอ้ น่ากินเลยค่ะเพื่อน น่ากินเลยนะคะ ดูสิ นี่ เห็ดของเรา โอ้โห คล้ายๆแกงใส่ไข่มดแดงนั่นเพื่อนเนาะ อันนี้ใส่ไผ่ตูเลยค่ะ ใบนางรักนะคะ ใบนางรักค่ะ ใบนางรัก นี่ แม่อองปิดแก๊สแล้ว เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ถ้วยสวยงามค่ะ ค่ะ ชามนะคะ ชาม เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ อร่อย สะอาด ปลอดภัย กินได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ แม่อองจะชิมละ